สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายเล่นกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาหลายๆเลยก็ได้เนาะจ้าพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห้างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าเนาะแนวทางอาจารย์ท่านนี้ว่าซั่นยายไพศรีไปพ้อมางวดนี้งวดแรกเนาะจ้างวดที่แล้วเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นให้มา เด่นเจ็ดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแล้วก็ให้มาสองตัวก็ซื้อศูนย์สองเจ็ดสองตัวก็สองเจ็ดออกตกกลับเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งจากงวดนี้ว่าหนึ่งพฤศจิกาเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าวิ่งสองบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวก็เก้าห้าสองแล้วก็ห้าสองห้าเก้าและเก้าสองเพิ่นฟันห้าสองเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดงวดนี้งวดแรกแกไปสีไปเห็นกันเลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางว่าถ้าถึกอกถึกใจกระจวดจาดฟาดบึมเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าบ่าวแหล่ลำเซ่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนึ่งพฤศจิกายนว่าซั่นจ้าพี่น้องบ่าวแหล่ลำเซ่เพิ่นก็ให้มาเนาะจ้า วิ่งสองบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแล่นไวๆหาว่าซั่นจ้าเนาะจ้าเนาะ สามตัวเพิ่นก็ สองศูนย์สองสองห้าหนึ่งว่าซั่นสุดรองก็หนึ่งหกเจ็ดว่าซั่นเนาะจ้าเนาะสองตัวเพิ่นก็ศูนย์สองสองศูนย์สองห้าห้าสอง ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหกและหกเจ็ดว่าซั่นจากแนวทางบ่าวแหล่ลำเซ่เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางบ่าวแหล่ลำเซ่อยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เทว่าให้โชค เทวาโชคลาภว่าซั่นจ้างวดที่เรายายไปสิกะลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้าพี่น้องให้สองเจ็ดออกเจ็ดสองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเทวา โชคลาภเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะเทวาโชคลาภว่าซั่นจ้าพี่น้องวันนี้เพิ่นมาหลายโตแน่เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มาสามศูนย์ สามสอง หนึ่ง สามห้า หกศูนย์ หกสอง หกห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง และเจ็ดห้า หนึ่งพฤศจิกายนว่าซั่นจากแนวทางเทวาให้โชคเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางอาจารย์ชันนีอยู่กับแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ว่าซั่นจ้าหรือว่าแอดปัญญาเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้า เอาแบบบ่อันเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าฟันสี่แปดล่องเก้าห้าว่าซั่นตัวที่ชอบก็ปิดเบิดละตัวที่ชอบก็คือเจ็ดหกกับแปดห้าน่าจะอันเนาะจ้าพี่น้องกะผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์ประเสริฐอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่างวดนี้ลงให้สองชุดเด้อว่าซั่นเลขล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า อาจารย์มานพเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเจ็ดหกกับหนึ่งหกกับห้าหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าลงให้สองชุดว่าซั่นจ้ากะผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะสูตรหนึ่งและสูตรสองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์สามารถว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอาจารย์สามารถยายไพศรีเห็นงวดนี้งวดแรกเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เข้าเจ็ดสองเนาะจ้าสิบหกตุลาว่าซั่นจ้าพี่น้องให้เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองและเจ็ดหกเข้าเจ็ดสองเนาะจ้ามาเบิ่งจ้าว่าหนึ่งพฤศจิกา เพิ่นให้โตใดมาเนาะจ้าเนาะอาจารย์หนุ่มพลานชัยเนาะจ้าเพิ่นให้มาแปดเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้า สี่เก้า สามเก้า สองเก้าและศูนย์เก้าสันจ้าเพิ่นว่ากะเด่นที่สุดก็คือเก้าสันจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ามาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางอาจารย์หนุ่มพลานชัยว่าสันจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้ใบส้มมาอีกแล้วจ้ายายใบส้มยายแลว่าซั่นเพิ่นบอกว่าบ่สนดับว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนึ่งพฤศจิกาหกสี่เนาะจ้าเพิ่นให้มาห้าสอง ห้าแปดและเก้าสองว่าซั่นจ้าขอให้มีโชค ขอให้มีโชคดีมีโชคจากใจว่าซั่นจากแนวทางของใบส้มยายแลเนาะจ้าของยายแลเพิ่นก็มีหลายชุดอันใดปลอมอันใดบ่ปลอมของยายแลเพิ่นมีหลายสูตรและก็หลายชุดเนาะจ้าพี่น้องก็ คัน มักแนวทางของยายแลก็แคปหน้าจอหลายๆใบไว้ร่วมกันแล้วก็ไปพิจารณาได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดสายฟ้าว่าซั่นจ้าชุดเต็มเพิ่นมาแล้วเนาะจ้าเนาะสามตัวบนเพิ่นก็ห้าสองศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ข้างล่างเพิ่นก็เก้าสาม เก้าสอง เก้าห้าและเก้าหกว่าซั่นจ้าจากแนวทางแอดสายฟ้าโชคดีเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ ดอดอยว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้มา สี่เจ็ด สองเจ็ด สองแปดออก เข้าสองเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องออกเจ็ดสองเข้าตกกลับเนาะจ้ามาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าใหม่มาชุดใหม่มาแล้วว่าซั่นจ้าดอดอยว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องดอเด็กกะดอยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาหกห้า หกเก้าและหกสองว่าซั่นจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ แนวทางของอาจารย์อาจารย์สุวโรจน์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วอาจารย์เพิ่นหลุดเนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นฟันมาจ้าอาจารย์สุวโรจน์เพิ่นให้มาเด่นแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแปดหกเจ็ดเก้าเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็จับมาให้เนาะก็แปดหกเก้า แปดเจ็ดเก้าว่าซั่นจ้าคิดเองทำเองจากแนวทางของอาจารย์สุวโรจน์จ้าสามตัวสองชุดเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้หมาน้อยคอยรักว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเอาชุดเต็มมาให้เลยเนาะจ้าเนาะหมาน้อยคอยรัก เอาเอาข้างเทิงเพิ่นสามตัวเทิงก่อนเนาะจ้าพี่น้อง หกหนึ่งเก้า หกสองเก้า หกหนึ่งศูนย์ หกสองศูนย์ ใจมักกะจัดไปโหลดว่าซั่นจากแนวทางหมาน้อยคอยรักเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเบิ่งสามตัวบนแล้วมาเบิ่งสรุปสองตัวบนหมาน้อยคอยรักเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มาตัวเน้นก็คือหนึ่งเก้า สองเก้าว่าซั่นตัวรองก็คือหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์จากแนวทางสรุปบน ของแอดหมาน้อยเนาะจ้าเนาะสองตัวบนเนาะจ้าใจมักกะจัดไปโหลดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้หมาน้อยสรุปล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหมาน้อยคอยรักเนาะจ้าพี่น้องสรุปล่างก็คือตัวเน้นก็คือหกหนึ่งกับหกสามตัวรองก็หกศูนย์กับหกสองว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้มักส่วนตัวเด้อว่าซั่นนักๆแข็งๆว่าซั่นจ้าพี่น้องหมาน้อยคอยรักเพิ่นว่าเพิ่นให้มาสามหกหกสาม สามหกหกสามว่าซั่นก็สิมักแฮงเนาะจ้าพี่น้องสามหกหกสามก็พิจารณาเป็นแนวทางคันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำหมาน้อยคอยรักเลยนะจ้าพี่น้องใจมักกะจัดไปจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้สองตัวล่างแอดสิบเก้าว่าซั่นจ้าสูตรนี้ยายไพศรีบ่เห็นนะจ้าพี่น้องก็เอามาเบิ่งเป็นงวดนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นงวดแรกที่ยายไพศรีเอาลงสูตรนี้ให้เบิ่งเนาะจ้ากะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้สามแปดเนาะจ้าออกข้างล่างงวดนี้เพิ่นให้สี่ศูนย์ว่าซั่นจากสองตัวล่างแอดสิบเก้าเนาะจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเก่าเงินเก่าทองว่าซั่นวิ่งข้างเทิงศูนย์ว่าซั่นจ้างวดนี้เนาะ มาเบิ่งวิ่งล่างเพิ่นจ้าวิ่งล่างเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเก่าเงินเก่าทองอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าเนาะและยายไพศรีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ากะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า